สวัสดีครับ ผมบนายจาก 9vision Golf Performance นะครับ สำหรับคนที่มีปัญหานะครับสวิงแล้วก็ตัวไม่หมุนนะครับรู้สึกว่าแขนกับลำตัวเนี่ยมันไปคนละทิศคนละทาง อาจจะทำให้เรา มีความไม่สม่ำเสมอในวงสวิงเนี่ยแล้วก็อาจจะระยะ ไม่ค่อยได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ วันนี้ผมมีแบบฝึกเล็กๆน้อยๆครับมาให้เราฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับในการ ทำ body connection หรือความสัมพันธ์ระหว่างแขนกับลำตัวกันครับ ส่วนมากนะครับอาการของคนที่ back swing แล้วใช้แขนเนี่ยไม่สัมพันธ์กับลำตัวนะครับ ก็อาจจะเกิด back swing ขึ้นมาแล้วแขนวนออกไปด้านนอกในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ยกแขนขึ้น หรือ back swing ขึ้นมาด้านในนะครับ แล้วก็ไปยกแขนขึ้นข้างบน หลังจากนั้นก็ใช้แขนในการเหวี่ยงลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้แบบฝึกง่ายๆเลยครับ เราก็ใช้ไม้กอล์ฟของเราเนี่ยนะครับ ถือไว้หน้าลำตัวแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราหาจุด CG นิดนึงนะครับว่าจุดตรงไหนที่เราถือแล้วไม้กอล์ฟจะสามารถ balance อยู่ตรงกลางได้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาวางไว้ที่ข้อมือของเราทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ ให้เรารู้สึกว่าลำตัวของเรานะครับ กับท่อนแขนนะครับในช่วง bicep เนี่ยติดอยู่ ข้างลำตัวหน้าลำตัวแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเรา backswing โดยการที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ ในการหมุน ไปทางขวานะครับ backswing ขึ้นมา จะสังเกตว่าถ้าผมหมุนโดยที่ไม่ใช้แขนเนี่ยไอตัวไม้ของผมเนี่ยสามารถรักษา CG ของก้านไว้ได้นะครับ ก้านก็จะไม่หล่น ไม้ก็จะไม่หล่นลงพื้นนะครับ เราหมุนขึ้นมาแบบนี้จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่ามือของเราเนี่ยจะมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกับหน้าอกเลยนะครับ หลังจากนั้น downswing นะครับ กลับมาที่เดิมนะครับ แล้ว follow through นะครับ รู้สึกเหมือนกันครับว่าหน้าอกเนี่ยจะเป็นการหมุนไปทางซ้ายนะครับ CG ของไม้เนี่ยยังคงรักษาอยู่นะครับ ลองทำแบบนี้ครับทุกวันวันละอาจจะวันละ 10-20 ครั้งนะครับ แบ่งเป็นเซตก็ได้ เราจะรู้สึกว่าตัวของเราเนี่ยมีการหมุนนะครับ แล้วก็สัมพันธ์กับแขนมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราจับ feel นี้เลยนะครับ แล้วก็มาใช้กับไม้กอล์ฟนะครับ จับเหมือนกับสวิงปกติ แต่ feeling ของเรานะครับที่อยากจะเพิ่มขึ้นก็คือ ให้เรารู้สึกว่าท่อนแขนของเราเนี่ย ทั้งสองข้างเนี่ยชิดกับลำตัวไว้นะครับ หลังจากนั้นให้เรา หมุน ด้วยลำตัวนะครับ ส่งไม้ออกนะครับ ด้วยความรู้สึกของการใช้แกนลำตัวในการหมุนนะครับแล้วลองตีลูกดู หวังว่าพี่ๆนักกอล์ฟนะครับจะลองไปฝึกซ้อม drill นี้กันดูนะครับ เราไว้พบกันครับ สวัสดีครับ